ขอบคุณครับ หากบอกกล้าใส่เก็บไว้ให้ลูกเดือ ลา บัดเท่าใหญ่มา บอกว่าคุณลุงมอบให้ อายเสียหักแล้วอย่าให้เสียความตั้งใจ ยิ้มรับของขวัญคนไทยก่อนลาใจไปชั่วชีวิต สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญ ช่วยงานแล้วให้สินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มี น้องยืนส่งทาง ขอบคุณรางวัลใจจากพี่สาวนะครับให้มา50 บาทให้กับคืน50 ล้านด้วยแล้วกันนะครับ นั่งดื่มน่าทานกันไปครับบทเพลงช้าๆกันในช่วงแรกๆกับพวกเราพรมิวสิคโคราชด้วยแล้วกันนะครับ สร้อยทองเส้นนี้บ่มีสิทธิ์เป็นของมัน มอบเป็นของขวัญช่วยงานแล้วให้สินี้ กระเป๋าหนึ่งใบ กลับไปสู่งานอีกที จากบ้านวันนี้อายบ่มี น้องยืนส่งทาง ของมันเป็นของขวัญครับซิงเกิลจากพี่สอนสินชัยด้วยละกันครับสมมติความสุขความสำราญและด้านเสียงเพลงกับพวกเราพรมิวสิคโคราชนะครับนั่งดื่มนั่งทานกับเจ๊พรโต๊ะจีนในค่ำคืนนี้ด้วย เสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งครั
เสียงปรบมือดังๆครับผมขอบคุณครับให้กับน้องปังปอนครับช่วงนี้นะครับสานต่อจากสองผลงานเพลงนะครับผมนะครับ
บ
มอบเป็นพิเศษสำหรับ